หงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตการณ์ในแนวรับ และต้องการกำลังเสริมเข้ามาด่วน ขณะที่ตลาดซื้อขายนักเตะก็ใกล้จะปิดตัวลง และปัจจัยเรื่องทุนทรัพย์ก็เป็นอีกตัวแปรสำคัญ วันนี้ SO Report by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดู 5 กองหลังฟรีเอเยนต์ที่ทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์สามารถสอยมาขัดตาทัพได้ในช่วงนี้ และแต่ละคนก็ไม่ใช่ฝีเท้าไก่กาเลยทีเดียว แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์ที่มาแรงและมั่นคงที่สุดในเวลานี้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ ลิเวอร์พูลกำลังประสบปัญหาในแนวรับเมื่อเสียทั้งเวอร์กิลฟานไดค์และโจโกเมสไปจากอาการบาดเจ็บหนักที่หัวเข่า และต้องพักยาวในช่วงส่วนใหญ่ของฤดูกาลนี้ ขณะที่กองหลังระดับซีเนียร์ที่เหลืออยู่อย่างโจเอลมาติฟก็มักจะมีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตทำให้ไม่สามารถยืนระยะและลงสนามช่วยทีมได้ในทุกสัปดาห์ บรรดาดาวรุ่งอย่างลีสวิลเลียม นาธาเนียลฟิลิป และบิลลี่คูเมติโอ ก็ยังขาดประสบการณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องขึ้นมาขับเคี่ยวแย่งชิงตำแหน่งแชมป์หรือการลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นั่นทำให้ลิเวอร์พูลต้องการกำลังเสริมเข้ามาอย่างชัดเจน ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ แต่ก็ติดขัดในเรื่องของงบประมาณสำหรับการเสริมทัพ แม้กระทั่งตัวเยอร์เกนคล็อปเองก็ได้ออกมายอมรับว่าได้ยื่นเรื่องขอซื้อกองหลังตัวใหม่ให้กับฝ่ายบริหารของสโมสรรับทราบไปแล้ว แต่ทีมยังคงติดขัดเรื่องของการเงิน ซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้พวกเขายังไม่ได้กองหลังตัวใหม่เข้ามาเพิ่มเติม อีกหนึ่งทางออกก็คือการยืมตัวนักเตะเข้ามาใช้งานแบบชั่วคราว แต่จากสถานการณ์ในตอนนี้บรรดาสโมสรอื่นๆเองก็ไม่อยากจะปล่อยตัวนักเตะออกมากลางฤดูกาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแทบจะไม่เหลือเวลาให้พวกเขาไปหาตัวตายตัวแทน ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลณเวลานี้ จึงอาจจะเป็นการหานักเตะฟรีเอเย่นเข้ามาแก้ขัด โดยก่อนหน้านี้พวกเขาก็ตกเป็นข่าวกับโซคราติส ปาปาสตาโทปูรอส ที่ถูกอาร์เซนอลยกเลิกสัญญาด้วยความยินยอมของทั้งสองฝ่าย แต่สุดท้ายนักเตะก็ลงเอยด้วยการย้ายไปเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของโอลิมเปียกอส สโมสรยักษ์ใหญ่ของประเทศกรีซ ซึ่งเป็นลีกบ้านเกิดของเขาอีกด้วย อย่างไรก็ตามในตลาดซื้อขายนักเตะก็ยังมีนักเตะฟรีเอเย่นต์อีกหลายรายที่ไร้สังกัด และลิเวอร์พูลสามารถเซ็นสัญญามาร่วมทีมได้แบบไร้ค่าตัว โดยบางคนนั้นมีทั้งความคุ้นเคยกับเจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างดี และบางคนก็มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับทางลิเวอร์พูลอยู่แล้วอีกด้วย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า 5 กองหลังที่ลิเวอร์พูลสามารถเซ็นสัญญาเข้ามาแก้ไขปัญหาได้ในทันทีนั้นจะมีใครกันบ้าง 1. เอเซเกล การาย อันที่จริงแล้วข่าวเรื่องการคว้าตัวการายของลิเวอร์พูลนั้นมีออกมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงที่เวอร์กิลฟานไดได้รับบาดเจ็บไปใหม่ๆ และทราบผลว่าต้องพักยาวทว่าสถานการณ์ในตอนนี้ความต้องการกองหลังคนใหม่ของลิเวอร์พูลมีมากขึ้นเป็นทวีคูณ หลังเสียโจโกเมสไปอีกคน และผลการแข่งขันในช่วงที่ผ่านมาก็สะท้อนได้เห็นแล้วว่าขุมกำลังที่มีอยู่อาจจะไม่เพียงพอต่อการรับมือการแข่งขันที่อัดแน่นในฤดูกาลนี้ การายว่างงานนับตั้งแต่เขายกเลิกสัญญากับบาเลนเซียเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว และถูกปล่อยตัวออกจากสโมสรทำให้เขาสามารถเลือกย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัว แม้อายุของเขาจะเข้าหลัก 34 ปีแล้ว แต่ผลงานและฟอร์มการเล่นของเขาก็ถือว่าใช้งานได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการเข้ามาแก้ไขปัญหาในระยะสั้นให้กับทีม เรื่องประสบการณ์นั้นไม่ต้องพูดถึงเพราะการายเองผ่านการลงเล่นให้กับทีมชื่อดังมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนีเวลโอลบอย ลาซิ่งซานตานเดร์ เรอัลมาดริด เบนฟิก้า เซเน็ต เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก และล่าสุดกับบาเลนเซีย ตลอดเส้นทางอาชีพของเขา การายก็ผ่านการคว้าแชมป์น้อยใหญ่กับสโมสรต่างๆ มาแล้วรวมกันถึง 9 รายการ ทำให้เขารู้ดีว่าต้องเล่นอย่างไรเพื่อจะเป็นแชมป์และจะช่วยเพิ่มความเก๋าเกมให้กับแนวรับของลิเวอร์พูลได้อีกด้วย ขณะเดียวกันการายก็ยังผ่านการติดทีมชาติอาร์เจนตินามาแล้ว 32 นัด ระหว่างปี 2007 ถึง 2015 รวมถึงการเคยเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกซึ่งช่วยการันตีคุณภาพของเขาได้เป็นอย่างดี 2. เนเว่น ซูโบติช หากคล็อปต้องการตัวเลือกที่คุ้นเคย รู้วิธีการเล่นของเขาเป็นอย่างดี และไม่ต้องใช้เวลามากมายในการปรับตัวเข้ากับสไตล์การเล่นของเขาแล้วล่ะก็คงจะไม่มีใครเหมาะกับสถานการณ์นี้ไปมากกว่าซูโบติชอีกแล้ว เพื่อนๆหลายท่านคงรู้กันดีอยู่แล้วว่าดาวเตะเลือดเซิร์ฟรายนี้เป็นเหมือนนักเตะคู่บุญที่คล็อปปลุกปั้นจนโด่งดังขึ้นมา และเป็นแกนหลักสำคัญสมัยที่นายใหญ่ชาวเยอรมันคุมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ทว่าอันที่จริงแล้วพวกเขาทั้งสองคนนั้นเคยร่วมงานกันมาก่อนหน้านั้นตั้งแต่สมัยที่คล็อปยังคุมทีมไมล์05 เรียกได้ว่าซูโบติชคือเด็กปั้นของเขาอย่างแท้จริง แน่นอนว่าการเรียกใช้งานซูโบติชนั้นคล็อปสามารถสั่งการได้แบบมองตาก็รู้ใจ และเขาก็เป็นหนึ่งในขุนพลที่ร่วมคว้าแชมป์บุนเดสลีกา2สมัยกับนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลมาแล้ว ประสบการณ์บนเวทียุโรปของเขาก็ผ่านมาแล้วอย่างโชกโชนเช่นเดียวกัน หลังผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล 2012 ถึง 2013 แม้ว่าสุดท้ายจะได้แค่รองแชมป์ก็ตาม เหตุการณ์ประจวบเหมาะอย่างยิ่งเมื่อดาวเตะวัย 32 ปี เพิ่งจะกลายมาเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์แบบสดๆร้อนๆในเดือนนี้ หลังยกเลิกสัญญากับเดนิสลิสปอร์สโมสรในซุปเปอร์ลีกของตุรกีเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้เราไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องสภาพความฟิตของเขา ซึ่งจะแตกต่างกับบรรดานักเตะฟรีเอเย่นต์รายอื่นๆ ที่ร้างสนามมาอย่างยาวนาน ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาในการเรียกความฟิตกลับมาสักพัก 3. มาปูยานก้า-เอ็มบิว่า เอ็มบิว่าเกิดที่ประเทศแอฟริกากลาง และเขาได้ย้ายมาอยู่ประเทศฝรั่งเศสตั้งแต่อายุเพียง 8 ปี จนได้สัญชาติฝรั่งเศส และก้าวขึ้นไปติดทีมชาติชุดใหญ่มาแล้วด้วย เขาเป็นผลิตผลจากทีมเยาวชนของมงเปลีเย่ก่อนจะกรุยทางขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ และได้ลงสนามให้ทีมไปมากกว่า 200 นัด จากการแข่งขันทุกรายการ นอกจากนี้ เอ็มบิว่ายังเป็นหนึ่งในขุนพลของทีมมงเปลีเย่ที่สร้างประวัติศาสตร์หักปากกาเซียนถลิงแชมป์ลีกเอิงได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเมื่อฤดูกาล 2011-2012 และเป็นเพื่อนร่วมทีมเก่าของโอลิเวีย ชีรูในทีมชุดดังกล่าวนั่นเอง สิ่งที่น่าสนใจในตัว เอ็มบิว่าก็คือเขาเคยผ่านประสบการณ์บนเวทีพรีเมียร์ลีกมาแล้ว หลังย้ายจากมงเปลีเย่มาเล่นกับนิวคาสเซิลอยู่ 1 ปีครึ่ง ระหว่างปี 2012-2014 ทำให้เจ้าตัวมีความคุ้นเคยกับลีกอังกฤษเป็นอย่างดี หลังจากนั้นเขาก็ย้ายไปเล่นกับ RS โรม่าในกัลโช่เซเรียอาทำให้ได้สัมผัสบรรยากาศการเล่นในลีกที่แตกต่างซึ่งช่วยเพิ่มประสบการณ์ของเจ้าตัวอีกด้วย ทั้งนี้หลังลงเล่นในอิตาลีได้ 1 ปี เขาก็ถูกโอลิมปิกลียงสโมสรชื่อดังของลีกเอิง ดึงตัวกลับมาโชว์ฝีเท้าในแดนน้ำหอมอีกครั้ง และอยู่ค้าแข้งที่นั่นนาน 5 ปี ทว่าหลังจาก เอ็มบิว่าหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว เขาก็อำลาลียงมา และกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์มาจนถึงตอนนี้ทำให้นี่เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย โดยเฉพาะช่วงอายุของเขาในวัย 31 ปี 4. มาร์ติน สเคอร์เทล หากลิเวอร์พูลต้องการได้นักเตะที่มีความคุ้นเคยกับบรรยากาศในห้องแต่งตัว และมีจิตวิญญาณของสโมสรอยู่แล้ว คงจะไม่มีใครเหมาะไปกว่าสเคอร์เทล เขาย้ายจากเซเนตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์เมื่อเดือนมกราคมในปี 2008 ซึ่งในตอนนั้นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็คือราฟาเอล เบนิเตส เอลบอสสมองเพชรนั่นเอง เบนิเตสเคยอธิบายถึงสเคอร์เทลเอาไว้ว่า เขาเป็นผู้เล่นที่เล่นได้อย่างดุดัน มีความเร็วและแข็งแกร่งในลูกกลางอากาศ ผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมาก ทั้งในปัจจุบันและอนาคต เขาคือคนที่ต่อสู้อย่างมาก แต่สำหรับผมแล้วสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดในตัวเขาก็คือเรื่องของจิตใจ ตลอดช่วงเวลา 8 ปีครึ่งกับสโมสร ระหว่างปี 2008 ถึง 2016 สเคอร์เทลได้ลงสนามให้กับทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ไป 320 นัด และทำได้ 18 ประตู จากการแข่งขันทุกรายการ รวมถึงการผ่านการคว้าแชมป์ลีกคัพร่วมกับทีมมาแล้ว จากนั้นเขาก็ย้ายไปเล่นให้กับเฟเนบาเช่ในตุรกี และอยู่ค้าแข้งที่นั่นนาน 3 ปี ก่อนจะเซ็นสัญญาไปอยู่กับอตาลันตาแบบไร้ค่าตัว แต่ก็ต้องยกเลิกสัญญาด้วยความยินยอมของทั้งสองฝ่าย หลังอยู่ที่แบกาโมได้เพียง 3 สัปดาห์เท่านั้น หลังเจ้าตัวมองว่าสไตล์ของเขาไม่เหมาะกับสโมสร สุดท้ายเขาก็มาอยู่กับอิสตันบูลบาซักเซเฮียที่ลงเล่นด้วยมาตั้งแต่ซัมเมอร์ปี 2019 จนเพิ่งมายกเลิกสัญญากับทีมก่อนกำหนดในเดือนนี้ อย่างไรก็ตามปัญหาของเขาก็คือ ในตอนนี้เจ้าตัวกำลังรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายฉีกขาด ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาพักฟื้นอีกหลายเดือนทำให้เขาอาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับลิเวอร์พูลณเวลานี้ 5. โจโซ ซิมูโนวิช สำหรับนักเตะในลิสต์ทั้ง 5 คนที่กล่าวมานี้ ผู้ที่ผ่านประสบการณ์การคว้าแชมป์มาแล้วอย่างโชกโชนที่สุด ก็คือซิมูโนวิช หลังกวาดแชมป์น้อยใหญ่มาตลอดเส้นทางอาชีพของเขาถึง 16 รายการ เขาเป็นผลิตผลจากทีมเยาวชนของดีนาโมซาเกร็บ ก่อนจะกลายมาเป็นกำลังสำคัญของทีม และผลงานก็ไปเข้าตาทีมงานซื้อขายของกลาสโกเซลติกที่คว้าตัวเขาไปร่วมทีมในซัมเมอร์ปี 2015 ตลอดช่วงเวลา 5 ปีที่สกอตแลนด์ ซิมูโนวิช ลงสนามให้เซลติกไป 129 นัด ในการแข่งขันทุกรายการ และทำได้ 5 ประตู โดยเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่คว้าแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ชิพได้ถึง 5 สมัยติดต่อกัน อย่างไรก็ตามในฤดูกาลสุดท้ายของเขากับเซลติกนั้น เจ้าตัวมาเจออาการบาดเจ็บหัวเข่าตามเล่นงานทำให้เขาได้โอกาสลงสนามอย่างจำกัด ก่อนจะต้องอำลาสโมสรตอนหมดสัญญาเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ในตอนนี้ซิมูโนวิชอายุเพียง 26 ปีเท่านั้นทำให้เขาถือเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยสำหรับทีมของเยอร์เกนคล็อป แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ในใต้คลิปเลย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ